นี่
Raider, over there.
ยิงเลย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 
Raider, the water facility.
ด้านหนึ่ง
โดนหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
นก
เพื่อนมาอยู่นะ เพื่อน
Raider, there.
ไม่ยิงเพื่อน ในตีในนั้นอีกตีนะในนั้นอีกตีนะเออ
เปลี่ยนมุมนะ
ซ้ำได้นะซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อนซ้ำไป
ระวังนะเว้ยมุมหัวแล้วโล่ง
เพื่อนมันตายแล้ว มันสองตีนะแมน เพื่อนมันยังอยู่ปะแต่เมื่อกี้มันกดตายแล้วปะ
แน่ใจ
ใช่ไหมเพื่อนมันกดตายแล้วปะ
นั่นนะนั่นนะเสียงตายหมดแล้ว
เออ ชั้นบนนี้มีคนมา
มีตัวปั๊ม
เอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอาสลิงมาป่ะเอาสลิงมาป่ะ
ขึ้นเลยเหรอแน่ใจนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแมนเสียบเสียงหน่อยเก็บเสียงหน่อย เก็บเสียงเก็บเสียง มันอยู่หน้าเรา น็อกหนึ่งน็อก
ตัวนี้เจ็บ
สวย
น็อก
แมนเพื่อนไอ้เหี้ยนั้นวิ่งมาแต่เดี๋ยวกูยิงเองไม่เป็นไรมึงซ้ำเลย อ๋อมันมาเก็บของเพื่อนแน่เลย แมนตามกูมาหน่อยอย่าเพิ่งเก็บของนะวะมายิงไอ้เหี้ยนี่หน่อย ไอ้ตัวแรกอะไอ้ตีแรกอะ มาแล้วค่อยไปเก็บของ
ใส่กระสุนอยู่
เฮ้ยแมนนี่
Raider, down there.
น้องหนึ่ง
เอาแตก
Raider, down there.
จะน็อกแล้วนะอีกนัดเดียว น็อกน็อกน็อก
เดี๋ยวมึงซ้ำตัวนั้นเลยเดี๋ยวกูซ้ำเพื่อนมัน เดี๋ยวเก็บตรงนี้
โอ้แต่ข้างในนู้นแม่ง
เออเดี๋ยวไปเก็บ
อันตรายนะถ้ากลับไปอะ
อาจจะโดนดักไม่เป็นไร ถ้าเก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ อุ้ยแม่เห็นกูปะไกลปะนะ แม่ระวัง
คนข้างหน้าเลย
เออรู้ละ
There.
ถอยมาก่อนก็ได้
น็อกปะ
ถอยลงมาอีกนะไม่น็อกไม่น็อก
เออ
มันยิงบอดอยู่
ตีเดียวใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
กูรออยู่เดี๋ยวมาเข้ามาโดนกูนะ
Up there.
บอดแตก
ข้างบนเหรอ
ไม่แตกนี่หว่า
เออ
มันอันนั้นอีกตัวนะด้าระวังขวา
กูรอเพื่อนมันอยู่
ไม่รู้ตัวที่ปาระเบิดนี่อยู่ไหน
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาหน้ากู น็อกหนึ่งสวย
ล้ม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 
โอเคสวยกูปั๊มแป๊บ
ตัวข้างบนทั้งนั้นเหลือตัวข้างบน
ไม่อยู่ตรงสมองละอยู่ตรงสมองละ แม่ซ้ำเพื่อนมาก่อนอย่าให้เพื่อนมาติ๊กเดี๋ยวเพื่อนมาติ๊กเรา เดี๋ยวกูล่าให้เดี๋ยวกูล่าให้
โดนบัตรจี้อยู่มันโดนบัตรจี้อยู่
โอเค อยู่หน้ากูละอยู่หน้ากูละ
ชั้นบนเหรอ
คิดว่ามันปั๊มอยู่มันปั๊มใช่ป่ะมันปั๊มใช่ป่ะ อยู่ชั้นบน
มัน
มันแปะจอยมาแปะจอยมา นี่ไงจอยมาอยู่นี่ มันตามกูนะวิ่งตามกูวิ่งตามกู
ล่างข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ลบ
น็อกปะ
น็อก
สวย
ซ้ำเลยแม่ บ๊ายบาย
แมจูคนแมจูคนแมจูคนได้ยินปะ
เห็นได้ยินแล้ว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 
หน้าเราทิศ NE ทิศ E อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เห็นปะเจอปะเห็นปะเห็นปะ
ไปแล้ว
นั่นเห็นปะเห็นปะ
ไม่โดน
อ้าวเวน มาโยนระเบิดให้หน่อย
หินมันเยอะอะ
โยนระเบิดให้หน่อย หาไม่เจอว่ะ
ฮะ ปิดเลยครับ
นัดเดียวน็อกแมน
มุมกูต้นไม้บังได้ไปหนึ่งหน้ากูมี
ไหวปะไหวปะ
น็อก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 ตัวนี้น็อก
สวยสวยเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่หน้ากู
ครับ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 
หมดหมดหมดเพื่อน
สวยสวยสวย